เรื่องนี้เลยนะครับ ก็คือช่วงเวลาในการยืนยันตัวตนที่เหมาะสมนะ คนไม่เยอะนะ ผมจะมาแนะนำวันต่างๆนะในการยืนยันตัวตนภายในเดือนมีนาคมนะ นี้นะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะสัปดาห์แรกก็คือวันพุธที่หนึ่งนะครับ วันพฤหัสที่สองนะแล้วก็วันศุกร์ที่สามนะก็คือสัปดาห์นี้แหละก็คือวันพรุ่งนี้นั่นแหละนะพูดง่ายๆก็คือท่านสามารถไปยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่ เขาประกาศผลนะซึ่งเขาจะประกาศผลเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่หนึ่งนั่นเอง ซึ่งถ้าตัวนี้นะผมทำแบบนี้มานะวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเนี่ยผมวันนี้ผมไม่แนะนำก็แล้วกันนะไม่แนะนำก็คือมันเป็นวันแรกอะ วันที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นสามวันแรก คนเยอะแน่นอนใครก็อยากจะไปทำก่อนใครก็อยากจะไป